ขอต้อนรับท่านผู้ชมกลับมาเข้าสู่บรรยากาศที่หนองโคกเกี้ยงซึ่งเป็นหนองน้ำสาธารณะ ติดกับ หนองหินแห่บ้านหนองญาติหมู่สองตำบลหนองญาติอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม จากกรณีสืบเนื่องที่ แอดมินได้ไลฟ์ไปเกี่ยวกับการยกยอการตึกสะดุ้งว่ามีการปิดกั้นนำตะแกรงมาปิดกั้นหนองน้ำสาธารณะหรือไม่วันนี้เราอยู่กับผู้นำหมู่บ้านแล้วก็สท กุ้งหรือว่าสทคนขยันของบ้านหนองญาติหมู่สองนี่เป็นบรรยากาศบริเวณหนองหินแห่เนื้อที่กว้างใหญ่ไพศาลประมาณหกสิบไร่เราพบกับผู้นำชุมชนแล้วก็ชาวบ้านจะมาชี้แจงบอกกล่าวว่า สาเหตุทำไมถึงเอาตะแกรงมาปิดกั้นเพื่อไม่ให้ปลาขนาดใหญ่ไหลออกจากหนองน้ำหินแห่แห่งนี้ ก็ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนอกจากผู้นำหมู่บ้านก็ยังมีสท คุณสทกุ้งนะครับที่ใส่แมสนะครับก็มีบรรดาผู้นำหมู่บ้านแล้วก็มี เจ้าของฟาร์มปลาทอแฝงนะครับซึ่งจำหน่ายพันธุ์ปลาบึกปลาตะเพียนก็คือลุงคำพงนะครับเดี๋ยวเรามาพบกับผู้นำหมู่บ้านท่านนี้นะครับ ก็คือคุณยอดโพธิสารนะครับจะมาชี้แจงบอกกล่าวเรื่องราวที่ชาวบ้านมายกยอตึกสะดุ้ง ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับนี่คือบริเวณตะแกรงที่ปิดกั้นนะครับเห็นบอกว่าเป็นตะแกรงขนาดเท่าไหร่นะครับ
สิบเซน
สิบเซนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ปลาใหญ่ไหลออกมา
ปลาเล็กออกได้
ปลาเล็กออกได้ก็ชาวบ้านก็หากินกันตามประสานะครับ แต่ว่าจะเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาฟังคำชี้แจงจากคุณยอดโพธิสารผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลหนองญาติอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมอยู่ด้านหน้าท่านผู้ชมนะครับแอดมินก็อยากจะถามว่า หนองน้ำสาธารณะแห่งนี้ซึ่งเป็นหนองน้ำสาธารณะของหมู่บ้านทางหมู่บ้านหวงแหนไว้ใช้เพื่อทำประโยชน์สาธารณะอะไรกับหมู่บ้านอะไรยังไงครับผู้ใหญ่ครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
พูดดังๆครับ
ใน ครับผมก็ในนามผู้นำชุมชนนะครับผู้ใหญ่บ้านก็จะมีคำชี้แจงในเรื่องที่เอาตะนำตะแกรงมาปิดกั้น ปากท่อตรงนี้ แล้วที่ตรงนี้เอาจริงๆนะครับเป็นที่สาธารณประโยชน์ของชุมชนของหมู่สองของเราไม่ใช่ที่สาธารณประโยชน์ของคนทั้งตำบลนะครับหนองตรงนี้คือเราจะมี หน้าที่ดูแลรักษาในหนองตรงนี้เพื่อ ให้เกิดประโยชน์ในชุมชนของเราคือหมู่สองเจตนาที่กั้นคือ กั้นไม่ให้ปลาใหญ่ออกไปถึงฤดูหน้าฝนเพราะปลาในหนองน้ำนี้เราก็ได้ทำการซื้อมาซื้อมาปล่อยบ้างหรือว่ามี หน่วยงานทางราชการมาปล่อยเพิ่มบ้าง แล้วเราก็ทำไว้เพื่อ ถึงฤดู ฤดูแล้งมาเราก็ลงลงเบ็ดหรือว่าลงเหลงยออะไรก็เก็บค่า เหค่าเบ็ดค่าอะไรไปเพื่อใช้สาธารณประโยชน์ในหมู่บ้านของเราในชุมชนของเราเพื่อไม่เดือดร้อนกับหน่วยงานราชการต่างๆคือเงินตรงนี้เราก็ เอาไปไว้ใช้ในหมู่บ้านของเราทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมรับตำแหน่งเข้ามาผมก็ได้ ทำการ ตกเบ็ดนะครับ ปีเมื่อกี้ที่ผ่านมาเพราะว่าสถานการณ์โควิด
อ่า
เราก็ทำอะไรไม่ได้ เยอะเราก็ทำได้แค่ ลงเบ็ด ก็เก็บค่าเบ็ดแล้วก็เอาไป ใช้ในหมู่บ้านซื้อของต่างๆ เราก็ได้มีรายได้จากหนองน้ำส่วนนี้ เราก็เลยมีเจตนาที่จะหวงแหนไว้ ให้ใช้ประโยชน์ในชุมชนของเราเท่านั้น
ครับ
ส่วน ส่วนการที่ว่า มีคนร้องเรียนหรือว่าอยากให้เราเปิดตะแกรงเราก็ไม่สามารถทำได้ เพราะหนองนี้เป็นของหมู่สองของเรา แล้วอีกอย่างตะแกรงกั้นปลาเล็กปลาอะไรมันก็ลงไปได้ เราห่วงไว้เฉพาะปลาใหญ่ เพราะว่าถ้าเราออกไปแล้ว ปลามันก็จะหายไปหมด ในหนองก็จะไม่เหลือให้ไว้ลงเหลงเบ็ดอะไร
อืม ครับ
ในปีต่อๆไป
ครับนี่ก็เป็นคำชี้แจงของคุณยอดโพธิสารนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สองที่มีเจตนาดีต่อชุมชนแล้วก็ให้ชาวบ้านได้ทำมาหาอยู่หากินจากหนองน้ำสาธารณะแห่งนี้แต่ว่าหนองน้ำสาธารณะแห่งนี้ก็เอื้อไว้เพื่อประโยชน์ของสาธารณะส่วนรวมในการผ่าปลาหรือว่าตกเบ็ดนำเงินเข้าอยู่เข้าหมู่บ้านถูกต้องไหม
ครับต้องครับ
เดี๋ยวแอดมินจะมาถามสักนิดนะครับสำหรับเงินที่นำไปพัฒนาสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านที่ผ่านมาทางผู้ใหญ่บ้านได้ทำอะไรไปแล้วในฐานะเป็นผู้ใหญ่บ้านป้ายแดงแห่งนี้นะครับ
ก็ตอน
เรานำไปจัดซื้ออะไรที่ผ่านมา
ตอนนี้ก็นำมาซื้อรายได้จากที่ตกเบ็ดปีที่แล้วนะครับ ก็นำมาซื้อเครื่องตัดหญ้าได้สองเครื่อง
อือฮึ
และก็เลื่อยเลื่อยที่ตัดต้นไม้อะไรนี่แหละครับ
อือฮึ
ก็แล้วก็ไปส่วนหนึ่งก็ไปแบ่งไปออกช่วยอสมซื้อเสื้อ
อืม
อสมในชุมชนของเรา
อือฮึ
เสื้อกั๊ก เพื่อเพราะว่าในส่วนนี้ก็คือเพื่อประโยชน์ของชุมชนทั้งนั้น และก็ รายได้บางทีก็พัฒนาเราจะมีค่าน้ำมันค่าอาหาร
อืม
เราก็ไม่ได้เอางบประมาณจากไหน เราก็เอางบประมาณจากที่เราหาได้ในหนองน้ำสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านของเราส่วนนี้
หมายถึงว่าเช่นที่ผ่านมาวันวิสาขบูชาหรือว่าวันพ่อวันแม่ใช่ไหม
เป็นครับเช่นที่ผ่านมาครับ ครับ
เราก็จะนำรถไถ
ครับ
โดยการนำเงินสาธารณะของหมู่บ้านที่เราจัดหาได้ในส่วนรวมมาเติมน้ำมันเป็นค่าข้าวค่าน้ำให้จิตอาสาหรือว่าผู้นำหมู่บ้านถูกต้องไหมครับ
ครับผม ครับ ครับผม
ครับแล้วก็ หนองน้ำแห่งนี้พอจะมีพันธุ์ปลาอะไรไหมที่ยังหลงเหลืออยู่ผู้ใหญ่บ้าน
ตรงนี้ผมเข้ามาใหม่ผมก็ได้ปล่อยเพิ่มที่ว่า
อืม
ได้รับความอนุเคราะห์จากสถานีประมงน้ำจืดนะครับ
อืม
พอดีจังหวะที่ผมเข้ามาเขาก็ลอกบ่อพอดีเขาก็เอาลงมาปล่อยให้คือมีปลาบึก
ครับ
พวกปลาสวายพวกนี้นะครับประมาณนี้ครับ
อืม
ที่ผมรับมาปล่อยปีที่แล้ว
นั่นหมายความว่าหนองน้ำสาธารณะแห่งนี้เรานำเงินอของสาธารณะหมู่บ้านไปจัดซื้อพันธุ์ปลามาปล่อยซึ่งไม่ได้ ขอความอนุเคราะห์จากหน่วยงานอะไรต่างๆถูกต้องไหม
ครับผม
อืมเดี๋ยวเรามาฟังภาคเอกชนหน่อยนะครับอ่ะ มาพูดคุยว่าที่ผ่านมาทางผู้นำชุมชนนะครับได้นำเงินส่วนรวมที่จัดหารายได้ในการผ่าปลาหรือว่าตกเบ็ดอะไรก็ดีเรามาอยู่กับ คุณลุงคำผงจันทม่วงเจ้าของฟาร์มปลาทอแสงซึ่งอยู่ติดกับหนองน้ำแห่งนี้นี่คือคือลุงออกลุงออสนะครับหนึ่งในคณะกรรมการหมู่บ้านถูกต้องไหมลุงออสอ่า ด้านนู้นก็จะเป็น สถานที่เพาะเลี้ยงพันธุ์ปลาของลุงคำผงนะครับเห็นบอกว่าทางหมู่บ้านแห่งนี้นำเงินไปซื้อพันธุ์ปลาจากเอกชนก็คือลุงคำผงนะครับมีการเอื้อเฟื้อเอื้ออาทรต่อกันนำมาปล่อยจริงหรือไม่ครับลุงคำผงครับ
จริงครับ
ครับเขาทางหมู่บ้านโดยผู้ใหญ่ยอดโพธิสารที่ผ่านมานำเงินไปซื้อปลาจากลุงผมมีปลาอะไรบ้างครับลุงคำผงครับ
มีปลาบึกห้าร้อยตัว แล้วก็ปลาสวายอีกห้าพันตัว
อือฮึ
เอามาปล่อยลงหนองน้ำนี่แหละครับ
เพื่ออะไรครับ
นะเพื่อให้มันมีปลาหลากหลาย
หน้าแล้งแล้วเราจะทำยังไงนำเงิน
หน้าแล้งเขาก็พาปลาเขาเลยลงไอ้ ไอ้แหลงยอ แล้วก็ถ้าเป็นโควิดอย่างนี้ก็ลงไม่ได้ก็เอาเบ็ดเอาอะไรมาลงกันหาเงินเข้าหมู่บ้าน
อืม
เพื่อพัฒนาหมู่บ้าน
นั่นแสดงว่าทางคณะกรรมการหมู่บ้านไม่ได้นำปลาจากของสถานที่ราชการมาปล่อย หมายถึงว่าไปจัดซื้อกับเอกชนนั่นก็คือเจ้าของฟาร์มปลาทอแสงก็คือลุงคำผงจันทม่วงที่อยู่ติดกับ หนองหินแห่แห่งนี้นะครับอนาคตมาถามนะครับ เดี๋ยวเรามาถามผู้ใหญ่ยอดบ้างนะครับว่าในอนาคตเราจะพัฒนาหนองน้ำแห่งนี้ให้เป็นหนองน้ำชุมชนสาธารณะนำเงินรายได้มาพัฒนาหมู่บ้านยังไงครับหลังจากผ่านช่วงสถานการณ์โควิด
ครับคือ
มีแนวคิดยังไงอ่ะ
คือแนวคิดของผมนะครับ
อืม
หลังจากโควิดซาในช่วงต่อไป เราก็จะใช้หนองน้ำส่วนนี้เป็นที่ ทำมาหากินในหมู่บ้านของเราหรือว่าสร้างรายได้ให้ชุมชนของเราเพื่อหารายได้
อืม
ไปสมทบทุนหรือว่า ใช้จ่ายในหมู่บ้านของเราเพื่อจะได้ไม่เดือดร้อนของหน่วยงานราชการต่างๆเรา จะเป็นชุมชนที่หารายได้ สร้างรายได้แล้วก็พัฒนาตนเองให้เป็นชุมชนที่เข้มแข็งขึ้น คือรายได้ทุกบาททุกสตางค์จากหนองน้ำนี้ เราก็จะเอาเข้าหมู่บ้านหมด
อือฮึ เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ผู้ใหญ่บ้านมีแนวคิดอย่างนี้เดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวเราจะพา ผู้นำหมู่บ้านแห่งนี้ไปดูการ หาอยู่หากินของชาวบ้านที่มายกยอหรือว่าตกสะดุ้งตรงนี้นะครับว่าเขาได้รับ ผลกระทบหรือว่าทางหมู่บ้านอนุเคราะห์เอื้อเฟื้อยังไงเพราะว่าปลาที่พวกเขาตกได้จะเป็นปลาเล็กปลาน้อยไม่ใช่ปลาใหญ่ที่พวกเขาทางหมู่บ้านของแหนไว้ถูกต้องไหม
ครับผม
หวงแหนไว้เพื่อทำประโยชน์นำเงินมาเข้าสาธารณะส่วนรวมเพื่อมาพัฒนาประโยชน์ของชาวบ้านต่อไปอ่ะเดี๋ยวให้ทางผู้นำหมู่บ้านแล้วก็สทกุ้งนะเดินไปดูบรรยากาศตรงนู้นบ้างนะครับได้เห็นบรรยากาศตรงนี้แล้วก็อยากให้มาดูบรรยากาศของชาวบ้านที่ เขาใช้ สะดุ้งนะภาษาอีสานหรือว่ายกยอกันตรงนี้ตรงนี้จะเป็นหนองน้ำที่พลเมืองใช้ประโยชน์ร่วมกันถูกต้องไหมผู้ใหญ่ยอดนะครับอืม
ครับ ตรงนี้จะมันเป็นที่สาธารณประโยชน์ของ ทุกหมู่บ้านครับมาใช้ร่วมกันได้ตรงนี้
อืม อ่ะ
เป็นที่
เชิญคุณปิดปักนะครับอ่ะอยู่ด้านซ้ายหน่อยคุณปิดปักอ่ะ
ไม่ได้ห่วงห้ามครับ ส่วนปลาจะได้เยอะได้มากมันก็แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่ปี
อืม อืม อืม
ถ้าน้ำมากและปลามันเยอะมันก็ขึ้นมาก็ชาวบ้านหา หาได้เลยตรงนี้ไม่ได้ห่วงห้าม ส่วนว่าได้เล็กได้มากได้น้อยอันนั้นก็แล้วแต่โชคภัยมันมันเนาะครับส่วนตรงนี้ผมก็ฝั่งน้องเทียผมก็จะขอสงวนสิทธิ์หรือว่า เขียนไว้ ในชุมชนของเรา เพราะว่าเจตนาที่เอาเหล็กมากั้นก็เพื่อไม่ให้ปลาใหญ่ลงมาส่วนปลาเล็กปลาน้อยมันก็ลงมาเหมือนเดิมแหละครับเพราะว่า
อืมขนาดไหนว่าจะถามผู้ใหญ่บ้านหน่อยขนาดไหนปลาเล็กปลาน้อย
ตะแกรง ปลาเล็กปลาน้อยใหญ่สุดก็ฝ่ามือ
สามเซนสี่เซนฝ่ามือหนึ่ง
ฝ่ามือนี่ก็ออกมาได้ครับ
ก็ไม่ธรรมดานะฝ่ามือนะ
ครับ ครับ ที่กั้นไว้ก็เพื่อสงวนตัวใหญ่ตัวสามโลสี่โลห้าโลเพราะปลาส่วนหนึ่งแหละ
อืม
มันจะอยู่ที่คือชุมชนของเราซื้อมาปล่อยครับมันไม่ให้หนองน้ำสาธารณประโยชน์
อืม
ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเอาตรงๆก็คือหนองนี้เราหวงแหนไว้เพื่อใช้ประโยชน์เฉพาะหมู่สองของเรา ส่วนสาธารณประโยชน์ของตำบลหรือว่าของท้องถิ่นอยู่ฝั่งนี้ครับอยู่ขวามือครับ ตรงนี้ใครมาทำประโยชน์หากินอะไรก็ได้ไม่มีใครห้ามครับ ส่วนตรงนี้ห้ามครับถ้าว่าจับได้คน มาลงแหลงอะไรก็แล้วแต่ถ้าว่าจับได้ มาตรการของหมู่บ้านคือปรับ สองพัน บาทครับ
อืม
คือ
นั่นก็หมายความว่าหนองน้ำสาธารณะแห่งนี้ซึ่งเป็นหนองหินแห่ชาวบ้านหวงแหนเพื่อจับปลาไว้ใช้ประโยชน์ในหน้าแล้งนั่นก็คือการผ่าปลาถูกต้องไหม
ครับเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับชุมเอ่อผลประโยชน์ที่จะมาพัฒนา
สทกุ้ง ส่วน
หมู่สองของเราครับเพราะว่าไม่
ตกสู่ชาวบ้านใช่ไหม
ครับผม
นั่นก็คือการซื้อเครื่องตัดหญ้าแล้วก็การ
ซื้อเครื่องตัดหญ้าเลื่อยโซ่แล้วก็น้ำมันรถไถ
น้ำมันรถไถ อืม เครื่องตัดหญ้าแล้วก็พัฒนาเป็นจิตอาสา
ครับ
ในช่วง
ก็ ก็เหมือนที่ผ่านมาที่ผมเคยพัฒนานั่นแหละครับ
วันวิสาขบูชา อือฮึ
ก็ใช้เงินของส่วนนี้ที่ว่าจากส่วนของที่ได้จากหนองหินแห่นี่ไปซื้ออุปกรณ์ไปซื้ออะไรน้ำมันอะไรต่างๆนานาที่ไปใช้ในหมู่บ้านของหมู่สองนะครับ
นี่ก็เป็นคำบอกเล่านะครับจากสทซึ่งอยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านหนองญาติตำบลหนองญาติอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมที่พวกเขาหวงแหนหนองน้ำสาธารณะหรือว่ามีคนมาจับปูจับปลาที่นี่เขาจะติดป้ายไว้ก็ปรับ สองพัน ถูกต้องไหมนี่ก็มีหนองน้ำหลายแห่งนะครับถ้าท่านผู้ชมหรือว่าชาวบ้านที่หาอยู่หากินเขาจะทราบดีว่าหนองน้ำแห่งนี้ถ้าใครมาจับก็จะโดนปรับ สองพัน ส่วนหนองน้ำแห่งนี้ก็คือหนอง โคกเกลี้ยงนะครับซึ่งอยู่กับติดกับบ้านโคกเกลี้ยงเนาะ
โคกใส่คำ
โคกไซคำนะครับขออภัยนะครับก็ไม่ได้ห่วงห้ามอะไรก็จะมีปลาเล็กปลาน้อยนะครับปลาใหญ่เขาก็ห้ามหลุดออกจากมาที่นี่ใช่ไหมเพราะว่าเราจัดซื้อด้วยเงินงบประมาณของหมู่บ้านที่นำมาพัฒนาสิ่งสาธารณประโยชน์ร่วมกันสุดท้ายนี้ทางผู้ใหญ่ยอดก็ได้ชี้แจงบอกกล่าวเรื่องราวที่เป็น สืบเนื่องมาจากเมื่อช่วงเช้าเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาได้บอกเล่าเรื่องราวให้ชาวบ้านที่หาอยู่หากินตรงนี้ ได้บอกได้ชี้ว่าหนองน้ำสาธารณะก็มีหลายแห่งทั้ง หนองโคกเกี้ยงห้วยเหมือดก็ดีนะหนองน้ำสาธารณะก็คือหนองญาติหนองใหญ่ที่ทางนู้นก็ดีลำลาท่านผู้ชมไปด้วยภาพนี้นะครับนี่เป็นการพัฒนาของชาวบ้านร่วมด้วยช่วยกันก็หวังอย่างสูงว่าชาวบ้านที่ดูไลฟ์สดอยู่แล้วก็ผู้ที่หาอยู่หากินในช่วงสถานการณ์โควิดก็จะเข้าใจทางคณะกรรมการหมู่บ้านในอีกหนึ่งมุมนะครับซึ่งพวกเขาหวงแหนแต่ที่อยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมก็ไม่หวงแหนมาสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันถูกต้องถูกต้องไหมครับ ถูกไม่ถูกนะครับนี่ชาวบ้านก็ต้องเข้าใจในกฎเกณฑ์ของหมู่บ้านนะครับแต่ว่าในช่วงสถานการณ์โควิดพวกเขาคณะกรรมการหมู่บ้านแล้วก็สทก็จะหาประโยชน์หาวิธีให้ชาวบ้านได้หาอยู่หากินเพื่อพวกเขาจะได้ หาเช้ากินค่ำได้ลืมป่าลืมตาอ้าปากได้นะครับท้ายที่สุดนี้ถ้าหน่วยงานไหนนะครับมีความอนุเคราะห์หรือว่าแอดมินอาจจะไลฟ์สดในที่ผ่านมาในช่วงการผ่าปลาหรือว่าตกเบ็ดยังไงก็ดี เป็นไปได้ก็อยากไม่ให้พวกเขาซื้อปลามาปล่อยเป็นไปได้ก็เดี๋ยวแอดมินจะหาวิธีประสานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับนำพันธุ์ปลามาปล่อยถ้าถามว่านำเงิน สองหมื่น บาทไปจัดซื้อปลามานี่มันก็เยอะนะครับอืมเพราะว่าเป็นหนองน้ำธรรมชาติเป็นหนองน้ำที่กว้างใหญ่ไพศาลเนื้อที่กว่าหกสิบไร่เพื่อจะนำปลามาปล่อยให้เต็มสระครึ่งสระก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ทุกฝ่ายทั้งนี้ทั้งนั้นต้องร่วมด้วยช่วยกันโดยเฉพาะชาวชุมชนหมู่บ้านหนองญาติหมู่สองแห่งนี้ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นหมู่บ้านที่เข้มแข็งไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งสิ่งไหนที่ทำประโยชน์เพื่อประชาชนได้เขาก็จะทำกันเช่นผู้ใหญ่บ้าน
เพราะว่าทีมงานนี้ก็เข้มแข็งพร้อมที่จะรับใช้ประชาชนและเห็นประโยชน์ให้ประชาชนทั้งนั้นล่ะค่ะ
นี่นะครับ ครับ
ไม่คิดที่จะทำเพื่อส่วนตัวนะคะทำเพื่อส่วนรวมในคณะทีมงานบริหารชุดใหม่ของผู้นำของหมู่บ้านของเราในครั้งนี้นะคะ
ก็
ก็ขออยากจะฝากให้กับพี่น้องชาวบ้านหนองญาติทุกท่านนะคะ ได้รับทราบในแนวทางการในการปฏิบัติของผู้นำของเราให้เข้าใจด้วยว่าเราไม่คิดที่จะทำเป็นเรื่องส่วนตัว มุ่งมั่นพัฒนาสร้างสรรค์หมู่บ้านให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปค่ะ นี่คือเป็นสโลแกนของทีมงานของเราค่ะ
นี่ก็ นี่ก็คือจากปากคุณปิ่นปักพัฒนาอรกุลนะครับซึ่งอาสามารับใช้พี่น้องประชาชน
ขอบคุณค่ะน็อตข่าวสดค่ะ
ตั้งใจมีความเข้มแข็งตั้งใจโดยเฉพาะหมู่บ้านแห่งนี้แอดมินเชื่อเหลือเกินว่าที่ผ่านมามีความเข้มแข็งจริงๆนะครับเวลามีการงานอะไรชาวบ้านจะลงมาพลึบหมดทั้ง ในวัดก็ดีหรือว่าในพื้นที่ที่เป็นสาธารณะเวลาพัฒนาประโยชน์อะไรก็จะแห่มาแอดมินก็ขอชื่นชมคณะกรรมการหมู่นี้สุดท้ายนี้ได้แต่หวังว่าท่านผู้ชมที่ดูไลฟ์สดฟังไลฟ์สดนี้จะเข้าใจนะครับว่าหนองน้ำสาธารณะที่พวกเขาหวงแหนกับหนองน้ำที่อยู่ด้านหน้าท่านผู้ชมนะครับก็มีการหาอยู่หากินไปตาม สถานการณ์โควิดก็ดีสถานการณ์ช่วง ดีเปรสชันโดยเฉพาะพายุโซนร้อนโคงูมะช่วงนี้ก็อากาศดีก็ขอล่ำลาท่านผู้ชมไปด้วยภาพที่ชาวบ้าน ตึกสะดุ้งหรือว่ายกยอตรงนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ